โยก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนายเบิ้มหรือว่าออนเซนนั่นเองวันนี้เราก็จะมาเล่นเซต skill ของพี่พศพาซ่านะครับเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วทุกคนบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับทุกคนก็จะมีนี่ครับแคโรลีนนะครับแล้วก็อะไรนะแคลลี่แล้วก็อะไรวะลอล่าทุกคนที่แบบเปิด scope นะครับแล้วก็อล็อกนะครับ skill กดนะครับเมื่อ 5-6 ปีนะ ฮิตจัดเลยครับแต่ว่าตอนนี้มีตัวนะครับ หน้าเรานะครับ มาดิไอหนุ่มแดงแป๊ด ซ้ำออกเลยจังหวะนี้ เป็นดูเพื่อนเล่นนะน้อง มีอีกไหมเอ่ยตะกี้เหมือนเห็นลงประมาณ 2-3 ตัวนะครับไม่รู้ไปไหนหมดแล้วนะทุกคน อยู่ไหนวะ จังหวะนี้เราก็เก็บของรอไปด้วยนะครับ
Okay.
ระหว่าง มองหาคนเอ้ยนี่ไง2 ตัวนะครับ มาดีดาวหนึ่งอุ้ย ซ้ำเพื่อนมาออกกันเลย มาดิ
Double kill.
มีคนปล่อยโดรนด้วยทุกคน
Okay.
อยู่ไหนเอ่ยน้องออกมา มาให้พี่ออนเซนยิงหน่อยเลย โอ้โหไม่หัวเลยทุกคนเกือบตายนะครับ ดีนะถ้าเขายิงคมนะเราตายแล้วตะกี้ดีนะเขาไม่ยิงคม สวยนะครับได้ MP5 นะครับปืนชาร์จนะ
Okay.
เหมือนจะโดดลงไปข้างล่างนะครับผมได้ยินเสียงเอ้ยนี่ โอ้โหไม่หัวเลยทุกคนแดงแป๊ดอะบอกเลยตะกี้ ซ้ำออกกัน
Triple kill.
เหลืองอย่างนี้ เฮ้ย ที่ผมเหมือนเห็นคนอยู่เนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะครับ จ๊ะเอ๋ อุ้ยเนี่ย
Surprise, motherfucker.
มาดิเจ็บมาก มาดิน้องสาวมาดิน้องสาว ก็มาดิน้องสาวอุ้ยมีนะครับเพื่อนเขามา เสียงเท้ามานะครับได้ยินเสียงเท้า มาดิ ตัวละเม็ดเลยมีอีกไหม เหมือนจะมีอีกนะครับได้ยินเสียงเท้า เนี่ย มาดิ อุ้ยอุ้ยไม่ตายได้ไงกระสุนหมด มาดิ ไปกดเกมใหม่นะน้องๆแอคเลย มาดิงงไอ้นี่มันแต่งตัวอะไรวะ skill อะไรมานี่งงมาดินี่ skill พี่พศพาซ่าน้อง เหมือนหน้าเราจะมีตัวนะครับ จังหวะนี้เราค่อยๆย่องตามนะครับแต่งแนวอุ้ย อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมได้ยินเสียงค่อยๆย่องนะครับ พศพาซ่าย่องเบาอันนี้พี่เบิ้มย่องเบานะครับหรือว่านายออนเซน จะเอ๋ อุ้ย เขาไม่เห็นเรานะครับจังหวะนี้ กระโดดออกต่างปาดอะ ไปใส่แล้วอุ้ย โอ้โหแดงแป๊ด มาดิ ฮะ ผมนึกว่าตายตกใจหมด อุ้ยอึดจังมาดีน้อง การที่เราเล่น skill ของพจน์พาซ่าเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วก็จะมีข้อเสียนะครับเพราะว่ายุคนี้ก็จะมี skill ทัศยะนะครับมันทำให้เราเล่นยากนะครับเรามีแค่ unlock นะทุกคนเขาพุ่งส่วนเราแค่วิ่งไวก็เติมเลือดนะครับ ก็จะเล่นยากครับทุกคนแต่ว่าก็จะมีข้อดีนะครับที่มีเคโรลีนแล้วก็เคลลี่นะครับทำให้เราวิ่งไวนะครับเหมือน skill ซองซิ่งเลยนะครับ skill นี้
Okay.
โอ้ยยุคนั้นพี่พศคิดได้ไงทุกคน skill ซองซิ่งเลยเนี่ย ถือว่าเล่นเก่งจัดเลยครับ ใครที่เป็น FC พี่พศเนี่ยคอมเมนต์หน่อยนะครับส่วนผมก็ FC พี่พศเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปซื้อของนะครับแล้วเราก็ไปหาไฟกันเดี๋ยวเราเปิดล่านะครับแล้วก็ไปหายิงกันเลยทุกคนเพื่อการไม่เสียเวลานะครับขออภัยนะครับลิ้นพันๆนะครับ ไม่ได้พากนาน ไปล่าตาหัวเลยไปล่าตาหัวเลยไปล่าค่าหัวกันเลยครับทุกคน มาครับเหมือนจะอยู่ข้างหน้าเลยเหมือนจะยิงกันอยู่นะครับทุกคนเสียงที่เสียงกระสุนปืนขึ้นนะครับนี่ไง ยังเดือดเลยน้องพี่มาแล้วน้องพระเอกมาแววพระเอกมาแวว อยู่ไหนวะทุกคนอุ้ยเนี่ยตรงกลางถนนนะครับ มาดี อ้าว ตะกี้มันยิงกันมันหมดแล้วเหรอมีตัวเดียวเหรอวะทุกคน อ้าว เหมือนเขาจะยิงกันหมดแล้วนะครับโอ้ผมงงเลยเสียเวลาแล้วนี่น้องเองมีตัวเดียวเองเหรอ ดูทรงมีตัวเดียวนะครับทุกคนจริงไหมนี่เดี๋ยวเราค่อยๆเช็คไปด้วยนะครับ เหมือนจะไม่มีจริงนะครับ ไปลง มีไหม ไม่มีนะครับ การที่เราลงแรง1-4เนี่ยเราก็ต้องเช็คแบบนี้นะครับอะไรเช็คแบบนี้เหมือนคนติดอ่างอะไรก็ต้องค่อยๆเช็คนะครับทุกคนค่อยๆเล่นนะครับ มันจะไม่มีแล้วนะคนโอ้โห ของเยอะจังอะ น่าจะเปิดกล่องนะครับไอ้ตัวนี้ นี่ศพที่เรายิงได้นะครับ ผมวิ่งคนมาทั่วประเทศแล้วยังไม่เจอใครเลยนะทุกคนตอนนี้เราดีดเข้าวงกันนะครับ ไป let's go let's go baby อุ้ยมีตัวนะครับมีตัวชุบกันอู้ไม่ใช่ละทำไมมันเยอะจัง อุ้ย เดี๋ยวเราหาที่กำบังก่อนนะทุกคน อุ้ยสวยดิอย่างนี้last shot อุ้ยเดี๋ยวรีบซ้ำก่อนครับอุ้ยด้านบนมีอีกอุ้ยเยอะจัดเลยนะทุกคนกลางมรสุมแล้วนี่อุ้ยอ้าว ดาวเลยเหรอเรายิงแค่2 เม็ดแล้วนะทำไมกระสุนเราแรงจังวะทุกคน เดี๋ยวมีตัวด้านในนะครับ มาดิดาว โดนไปดิ skill พี่พศสุดตึง 5-6 ปีที่แล้วจะสมัยนี้ก็สู้ไม่ได้หรอกครับมาดิเพราะว่าคนเล่นตึงอยากเล่น อยู่ไหนอีกอุ้ย มาดิเดี๋ยวสอยนกกลางอากาศ มาดิเองจะหนีไปไหนน้อง สอยนกสอยนก ไป ตอนนี้เหมือนจะหมดแล้วนะครับในโดนไม่มีขึ้นแล้วครับก็มีตรงสนามมวยครับที่ยิงเราตะกี้นะทุกคน
Okay.
เดี๋ยวไปจัดการมาเลยนะครับ ไม่มีจริงนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถบัสนี่รถบัสขึ้นได้หรือเปล่า <laughs> ผมก็พูดไปเรื่อยนะทุกคนมาตอนนี้ก็หายิงไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับทุกคน นี่ครับเมื่อกี้มีคนยิงเราด้านบนนี้นะทุกคน เราจะไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่อยากเอ้ยเหมือนจะมียิงกันตรงสะพานนะครับตรงแผนที่ขึ้นแจ้งเตือนนะทุกคน
เสบียง
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ว่ากดไปก่อนนะครับทุกคนจะไปล่าคนยิงกันดีกว่านะครับตอนนี้เหลือ13คนนะครับเรายิงได้11ตัวแล้วทุกคนบอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายนะตอนนี้ เหมือนตอนนี้คนอยู่ไหนไม่รู้นะครับไม่มีเอ้ย เนี่ย กำลังจะบอกว่าไม่มีเลยมายืนทำลับๆล่อๆแบบนี้ก็โดนเรายิงดีครับทุกคน เราไปกันต่อนะครับจังหวะนี้ น่าจะมีอีกนะครับตะกี้เหมือนยิงกันหลายตัวเอ้ยเหมือนจะยิงกันได้ตรงสนามมวยนะครับตะกี้เห็นมีตรงตั้งไอวอลครับอุ้ยนี่ไง อันนี้มันหันมายิงเราได้ไงนี่ บ้านนี้มีไหมครับเหมือนจะมีไอวอลตั้งนะบ้านตะกี้ เราปั๊มยาก่อนนะทุกคนให้นอนนะครับจังหวะนี้อุ้ยอ๋อบ้านข้างหน้าเรามีนะครับเกือบไปในดีนะเรานอนนะทุกคน จังหวะนี้เขาไม่น่ารู้ว่าเราอยู่ด้านบนนะครับไอ้บ้านหลังนี้ เราเนี่ยครับเป็นแบบ sniper เน้นตุ๋ยเน้นตุ๋ยนะทุกคนเล่น1-4แล้วก็เน้นตุ๋ยนะครับเดี๋ยวเราลงนะครับทุกคน โอ้ยตายวอนะครับจังหวะนี้เสี่ยงนะทุกคนเราปั๊มยาก่อนนะปั๊มยาใหญ่ไปเลยนะครับทุกคนไม่ต้องเสียดายนะครับ
Okay.
ของถ้าเราไม่ตายก็หาใหม่ได้เลยนะครับ ไอ้ของตรงนี้ที่แบบไอ้มันแลกไว้มีคนเก็บได้เลยครับเพราะกับระเบิดเรามันหายนะตอนแรกเราตั้งกับระเบิดไว้นี่ อุ้ย มาดิ เราไปเอาตรงปั๊มก่อนเลยนะทุกคนอันนี้มันชุบเพื่อนนะครับ อันนี้คือความหวังสุดท้ายนะครับใครเปิดอีกก็ระวังตัวนะครับผมว่าไม่แนะนำให้เปิดนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ ไปดิ โอ้ยเอาโคโน่ไปด้วย โอ้ยมันอึดจังอะทำไมปืนผมเบาจังเลยทุกคน
Nope.
อุ้ย ไปดิว้าวอุ้ยอุ้ยมันยิงเราได้ไงอะ โอ้ยไม่ใช่ละจังหวะนี้ออกก่อนนะครับเยอะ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  ต้องใจเย็นนะครับทุกคนจังหวะนี้ปล่อยเขายิงไปนะครับแต่ยิงมีข้างหลังนี่ที่ยิงเราตะกี้เราตั้งไอ้วอลล้อมอี ปั๊มยาก่อนนะครับทุกคนด้านบนเหมียนจะมีอีกนะครับ เราจะรอดไหมนี่ทุกคนถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ขออภัยนะครับเอาเป็นที่อุ้ย โหเกือบถ้ามันยิงโดนหัวเราตะกี้นะเราตายนะทุกคน ดีนะมันฟุก โดนตัวดิเกือบโดนหัว โชคดีนะครับตะกี้เรานั่งตะกี้คือไม่โดนหัวคือโชคดีมาก แต่เหมือนเมื่อกี้มันจะตายแล้วนะครับ เหมือนเป็นกล่องศพแล้วนี่ นี่ไงลาดได้ด้วยลาดได้ด้วย หวานเจี๊ยบเลยครับหวานเจี๊ยบออนเซ็นเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวจะเก็บของนะครับทุกคนใครที่อยากให้ผมทำเซต skill ของใครเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ด้วยนะทุกคน
Okay.
ตอนนี้ผมก็ทำของพี่พศอยู่นะครับมาดูกันว่าผมจะได้ที่1หรือเปล่าครับใครว่าผมได้ที่1กด1มาเลยครับแต่ว่าใครได้ผมว่าได้ที่8ที่9ได้ที่โหลไม่ได้ที่1ก็คือกดเลข2นะครับ ตอนนี้มีคนยิงกันสนามมวยนะครับเดี๋ยวขึ้นไปยิงนะทุกคน จ้าเอ๋ วืดนะครับ โอ้โหเหมือนจะนัวจัดเลยนะครับ เดี๋ยวเผาก่อนเลย จังหวะนี้ โอ้แจมด้วย โอ้พี่แจมด้วยน้อง เผากันเผากัน ต้องใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะทุกคนตอนนี้เหลือ6คนนะครับ ถ้าเราไปเดี๋ยวก็โดนลุมนะครับตอนนี้เรามีแค่คนเดียวทุกคนต้องใจเย็นนะครับ
Okay.
ไม่รู้เขาชุบเพื่อนได้หรือเปล่านะไม่น่าชุบได้นะครับ มีตัวชุบเพื่อนรัวๆแบบ โอ้โหเรายิงไม่หัวเลยอะอะไรอะ แต่ตอนนี้ต้องใจเย็นนะครับทุกคน เดี๋ยวระเบิดนะครับง้างระเบิดใส่เลยจังหวะนี้อุ้ย มาดิ รีเฟกมาดิรีเฟกวัยรุ่น
Killing spree!
ให้ตัวละเม็ดเลย เหลือในครับเหลือข้างในตัวเดียวนะครับอุ้ย น้องลงมาทำไมน้อง เหลือข้างในแล้วทุกคนตอนนี้เหลือ1-1นะครับเพราะว่าตัวนั้นบนดาวอยู่ โอ้เป้าไม่ล็อกอ่ะอุ้ย โอ้ไม่เข้าไปชุบเพื่อนแน่เลยผมว่า แต่เพื่อนมันยังอยู่นี่นะเราอย่าเพิ่งซ้ำเพื่อนมาแล้วกันอุ้ย โอ้ปืนผมปืนปลอมหรือเปล่าทำไมยิงไม่ค่อยตายเลยอะโทก้อน แต่คนอื่นเล่นแรงๆ โอ้ทำไมอึดจัง ว่าทำไมตัวนี้อึดจังทุกคน อึดมากเดี๋ยวเอาไอ้วออกนะครับ
Killing spree!
โอ้ไปชุบเพื่อนอีกแน่เลยทุกคนเพื่อนมันตายละ เดี๋ยวเรารอดูคนว่าเพิ่มไหมครับตอนนี้เหลือ2คนนะ ถ้ามีเพิ่มแสดงว่าเขาชุบเพื่อนนี่ไงเขาชุบเพื่อนมาแล้วทุกคน แต่ว่าผมว่าเขาน่าจะตายวงนะตัวนี้เพราะวงแรงมากเลยครับมันคุ้มไหมนี่เอาไอ้ตัวนี้มาแลกกับ ตัวเองนะทุกคนตายวงไปแล้วนะครับคนชุบเพื่อนนะ ผมว่าไม่คุ้มนะครับผมเป็นผมเล่นเองดีกว่านะ อยู่ไหนล่ะลงมายังวะทุกคน เขาลงถึงพื้นยังวะทุกคน มีสิทธิ์อาจลงไปเก็บศพที่เดิมหรือเปล่านี่ ตอนนี้เราเข้าวงมาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นตัวเลย ตั้งไว้วอลก่อนนะครับตอนนี้เราไม่เห็นตัวอุ้ย โทรศัพท์แหลกครับทุกคน iPhone จะระเบิดโอ้โอ้โอ้จะไม่ได้ที่หนึ่งเพราะงี้แหละเฮ้ย อย่าเพิ่งแหลกดีน้อง ยังไม่เห็นตัวเลยนะครับอุ้ยเห็นแล้วครับ เกือบรอดแล้วมันยิงทำไมวะน่ะมันยิงเรียกเราแล้วน่ะ ได้อยู่บ้านหลังนี้นะทุกคน ตะกี้เหมือนเขายิงปืนหิวเขายิงทำไมปืนหิว นี่ครับได้ยินเสียงเท้าเขาโดดหน้าต่างนะ เดี๋ยวเราล้อป่าเลยทุกคน ตอนนี้เครื่องก็แหลกด้วยทุกคนเครื่องร้อนมากครับ อยู่ไหนเอ้ยนี่ไง อ๋อ ที่หนึ่งแบบไม่ต้องทำอะไรครับน้องๆทุกคนฮาคิพี่เบิ้มแรงจัดอะครับ โอ้ยชนะง่ายเกิน ก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับคลิปการเล่น skill ของพจน์พาซ่านะครับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยหรือว่าเซต skill ของใครเนี่ยเมื่อ5ปีก่อนหรือว่าปัจจุบันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันนะครับจุ๊บๆ